เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะหรือว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย
อู้ ดี
แล้วคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพัน นิดๆเลยคุณ คือสามตัวร้อยค่ะคุณ <laughs> ได้นะ คุณผู้ชมค่ะ คันนี้คือสุดปัง อารังปังปุริเย
ถูกต้อง
อู้หูมีหลายสีคุณ ลืมบอก
ครบสี
มีครบสี วางของไม่ต้องแบบเออลึกไป ไม่ตื้นไป ไม่ลึกไปนะ ดีมากนะ คันนี้เนี่ยเขามีกล้องแบบว่า
รอบคัน
Sea View Around Monitor คือชัดเจน นี่คือตัวรถเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
หน้าซ้ายขวาหน้าหลังเห็นหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บอยรถบ้าน
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แปลกตามากๆ เพราะว่าแก้วอยู่
ยังไงเอ่ย ในดง
ท่ามกลางสาวสวย
ในดงกี่เผาหัวเชียมีมีเทียนมีแต่ลูกไม่มีอ่ะต้องหยุดนะ
ต้องหยุดไหมคะ หยุดก่อนหยุดก่อนห้ามกันนิดนึง
หยุดไม่บอกให้หยุดด้วย
ห้ามกันนิดนึงนะคะ
เออ น้องแก้วคะ วันนี้ต้องบอกว่าเรามากันที่บอยรถบ้านสาขา
หัวหินค่ะ
หัวหินแห่งนี้นะคะ นอกจากมีถิ่นมีหอยแล้วนะคะ ก็มีรถสวยจากบอยรถบ้านด้ว
ใช่แล้วค่ะ
ย
ก็ถือว่ามาอัปเดตเลย แล้วก็บอกเลยว่าคลิปนี้
ใช่ อัปเดตกันหน่อย
ราคาพิเศษด้วยนะคะใครติดตามเนี่ย
อ่า พิเศษมาก
คอมเมนต์ได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็เอ่อตื่นตาตื่นใจด้วย
ยังไงเอ่ย
เพราะเรามีพริตตี้สาวสวยมาแนะนำรถให้ด้วยค่ะ
อ่า แน่นอนค่ะ น้องแก้วพูดนิดนึงว่าบอยรถบ้านของเราเนี่ยประสบการณ์มาจำหน่ายมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้ก็ปีที่ ยี่สิบสาม แล้ว
โอ้ยเข้าปีที่ ยี่สิบสาม นะคะอันนี้ไม่ได้ใบหวยรัฐบาลแต่อย่างใดนะคะแต่บอก
แต่ว่าซื้อได้
<laughs> นะคะ แต่ว่ารถของเราเนี่ยมีการรับประกันส่วนใดบ้างถ้าเกิดซื้อจากบอยไปคะ
แน่นอนค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์อยู่แล้วนะคะ
เครื่องเกียร์
แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะคะ
อ่าวู้
แล้วก็ในเรื่องของของเหลวต่างๆเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายตามระยะอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เลิศมากคือ
และอีกหนึ่งอย่างที่พี่หวานรู้ไป
ยังไงอีก
กู
กรูคืออะไรคะ
กู กู
อะไรเป็นเด็กเป็นเล็กพูดกูอะไรใส่พี่
อ๋อ
<laughs> อะไรคืออะไรคืออะไร กูคืออะไร
เอ้า พี่หวานต้องบอกสิ เมื่อกี้เราเตรียมกันมาแล้วไงกูอ่ะ
เอาเหรอเออ รู้แล้วคุณคะบอยรถบ้านเนี่ยในเขตของประจวบคีรีขันธ์หัวหิน และก็เพชรบุรี มีแค่ที่เดียวเท่านั้นที่มีการรองรับนะคะ บริษัทจากบริษัท Go Inspection นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเป็นบริษัทที่สามารถที่จะตรวจรถของเราได้ทุกส่วนเลยถึง สามร้อย จุดนะคะ ภายในรถเพื่อที่จะได้รู้ถึงมาตรฐานของตัวรถของตัวนี้ว่า ห้า ดาว สี่ ดาว หรืออะไรยังไง
ใช่แล้วค่ะมี
เขาจะมีใบเซอร์มาให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่ามีเอกสารมาให้ด้วยค่ะทีมงานยื่นมาให้แล้ว
คือเป็นมาตรฐานแบบนะคะ
นี่
สมาคมประเมินสภาพรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะมีแค่ในบอยรถบ้านนะคะในเขตนี้เท่านั้นค่ะ นี่คือใบ cer นะคะที่เขารองรับระดับคุณภาพของรถแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายในภายนอก รวมไปถึงเครื่องยนต์เขาจะเขียนเลยสภาพดี สถานที่ออกด้วยบอยรถบ้านก็จะมีใบ cer แบบนี้ออกไปให้คุณค่ะ
แน่นอนเลยลูกค้าที่ได้รถไปเนี่ยก็เอาไปขับไม่ใช่เอาไปซ่อม
อืม ใช่ เอาไปค่ะไม่ต้องไปซ่อมคือซื้อจากบอยคือหายห่วงไม่ต้องมานั่งเครียดอยู่ว่า โอ๊ยอะไรตัวนี้จะหลุดหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอะไรเครื่องยนต์จะดับหรือเปล่า
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เรามีการการันตีจาก
ถูกต้อง
Glow Inspection แล้วค่ะ
แน่นอนเลยแล้วก็ในส่วนของสาขาของเราก็มีถึงสี่สาขาด้วยกันนะคะอย่างตอนนี้ที่เราอยู่ที่หัวหินใครอยู่โซนนี้นะคะ
ค่ะ อ่ะ ใช่แล้ว
ก็สามารถเข้ามาดูรถที่สาขานี้ได้เลย
หนึ่งหัวหินค่ะสอง
ชะอำค่ะ
สาม
เพชรบุรีค่ะ
และสุดท้ายค่ะ
ราชบุรีค่ะ
ใช่แล้วนะคะ โอ้โห
ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นเลย
เฮงๆกันไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ใครที่สนใจอยากดูรถบอยรถบ้าน มาได้เลยเพราะบอยรถบ้านมีกว่า สองร้อยคัน
ถูกต้องค่ะ บอกเลยว่าถ้าเข้ามาต้องมีสักคันหนึ่งที่ถูกใจแน่นอน
เออ แล้วบอกว่าทุกรุ่นนะคะ แม้ว่าคุณเห็นรุ่นนี้ แต่คุณอยากได้สีอื่น เรามี
มีค่ะ ใช่แล้ว
เนาะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคันแรกเลยไหมเพราะคันนี้จอดตรงนี้คือสีขาวแต่เรามีสีดำด้วย
ป่ะ สีขาว
เอาเป็นว่าใครไม่ถูกโฉลกสีไหนเลือกได้อ่า
อ่ะ เดี๋ยวตามน้องจุ๊บจิ๊บไปเลยนะคะ
เดี๋ยวให้พี่จุ๊บจิ๊บนะคะ พาไปดูรถเลยสำหรับคันนี้
โอ้โห นะรุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีด้วยนะคุณ มาปุ๊บออกปั๊บนะคะ น้องลูกแก้วค่ะ เนื่องจากว่าตัวเจ้ารถคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับนะคะการออกรถในโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เนี่ยมีโปรออกรถเครดิตดีฟรีดาวน์
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะหรือว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย
อู้ ดี
แล้วคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพัน นิดๆเลยคุณ
แล้วลูกค้าที่ได้รายรับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย ออกคนเดียวได้เลย
ก็คือพูดง่ายๆว่าเธอมีเงินเดือน หมื่นสองพัน เนาะ
ถูกต้อง
เธอออกรถกับเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เนาะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน นิดๆ ถูกไหม
นิดๆ สบายๆแล้วเป็นตัวแบบเครื่อง
อุ้ย
หนึ่งจุดสอง
เครื่อง หนึ่งจุดสอง
อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน
รุ่นนี้อะไร นิสสันอะไร
นิสสันมาร์ชค่ะ
เป็นรุ่นยอดฮิตเด็กๆใช้พี่ๆผู้ใหญ่ขับในซอกในซอยบ้านที่ไหนที่แบบว่าเป็นซอยแคบๆลึกๆอ่านะ
ใช่แล้ว
ต้องคันนี้เลยเหมาะมาก
เหมาะมากคันนี้เลยค่ะแล้วเป็นแบบปีใหม่ด้วย
นะคะ อ
สืภาพภายในเดี๋ยวให้พี่จุ๊บจิ๊บพาไปว่า
ม โอเค เดี๋ยวไปดูด้านใน
ภายในใหม่ขนาดไหน
ดิฉันบอกเลยนะคะ ดิฉันแอบไปดูแล้วข้างในคือใหม่กริบเลยคุณน้องลูกแก้ว อู
ข้างในก็คือจะเป็นเบาะผ้านะคะใช้แบบ
้ ใช่
สบายๆเลยค่ะคันนี้นะคะทำความสะอาดง่าย
อ่า ทำความสะอาดง่ายนั่งนิ่มบอกอู้ของที่ใส่ของเยอะเนาะเหมาะสำหรับแม่บ้านไหม
นั่งนิ่มด้วย เหมาะมากก็คือเหมือนถ้าที่บ้านมีกระบะแล้วหาอีโคคาร์คันเล็กๆไว้
นะ ใช่ค่ะ เนาะ
ใช้งานก็ผ่อนสบายๆใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
เนาะเพราะประหยัดนางประหยัดน้ำมันมากคันนี้ โอ้แล้วใส่กับคงกับข้าวหลังได้หมด
ไปรับลูก
ไปรับลูกโรงเรียนเข้าแบบแบบโรงเรียนมันค่อนข้างจะแบบ traffic แออัดอ่าคันนี้เลยเหมาะมาก
คันนี้เลยค่ะคันนี้เลยค่ะ
คุณต้องซื้อแล้วนะ คันนี้คือไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะคะ
ราคานะคะ ราคาคันนี้นะคะ แก้วให้เลยอยู่ที่
ราคาอยู่ที่
สามแสนหกหมื่นห้าพัน
ห
บาทค่ะ
ู ปรบมือ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน
เดือนละห้าพันนิดๆเองอะนะ
กว่าบาท
คุณใครสนใจรีบมาเลย เพราะเมื่อกี้มีคุณลูกค้ามาดู
ใช่
โอ้ยตกใจมาก
คันนี้ที่บอกว่ามีสีขาวแล้วก็มีสีดำ
ใช่ไหม
ลูกค้าบอกชอบสีดำ
หรอ
แต่ว่าใครดูคลิปนี้อยู่ต้องรีบนะ
โอเค ใช่ดังนั้นเดี๋ยวดิฉันไม่แน่ใจว่าหลังหลังจากคลิปนี้ไปเนี่ย
เราลงไปแล้วเนี่ย มันจะออกไปก่อนหรือเปล่า
ออกไปหมดหรือยังทั้งสองคัน เดี๋ยว inbox มาถามก่อนนะฮะ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะลูกแก้ว เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นไหมสำหรับลูกค้าที่บอกว่าเป็นรถอยากได้ครอบครัวใหญ่บ้างอะ
ครอบครัวใหญ่ห้าที่นั่ง
ห้าที่นั่งมีไหม
มีไหม มีค่ะ
มีดิอ่ะ
วันนี้เรามาทุกแบบ section เลย
ต้องบอกว่าทราบมาว่าบอยรถบ้านเนี่ยเน้นรถตลาดคือค่ายรถดังๆ เช่น Honda Toyota Isuzu ก็คือจะนำมาเยอะหน่อย
ใช่ ตรงนั้นจะเป็นในตัวของแบรนด์หลัก
แบรนด์หลักเนาะ
แบรนด์หลักค่ะ แต่ถ้าถามว่าในส่วนของแบรนด์รองเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเราก็สู้เหมือนกัน
อ่า เออ สู้นะเรามีรถสปอร์ตสุดหรูด้วยนะ เออ บอกเลย
มีครบเลยไม่ว่าลูกค้าจะหาแบรนด์ไหน
มีครบทุกยี่ห้อ ใช่
ใช่แล้ว
นะคะอ่ะทีนี้เรามาหยุดอยู่ที่คันนี้คันที่สองค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว เอช อาร์ วี นั่นเอง
อู้
เขาจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด หน่อย ตัวนี้ก็คือเครื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ่ะ
แล้วก็นั่งสบาย
Honda เนาะ อ่ะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด ราคาเปิดโป๊ะเท่าไหร่
ออกห้างนี่ก็เป็นล้านเนาะ
ออกห้างเป็นล้านกว่า
แต่ที่เราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน
นะ อยู่ที่
บาทเท่านั้น
เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หูก็ถือว่าหายไป สี่ห้าแสนเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ประหยัดไป สี่ห้าแสนเลยคุณ
ถูกต้องแล้วภายใน
ค่ะ จอง
สตาร์ทได้ไหมคันนี้ให้พี่จุ๊บจิ๊บสตาร์ทให้ดูหน่อ้ย
ได คันนี้เป็นสตาร์ทแบบมือเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ
นี่เลยค่ะ เป็นแบบ push start นะคะ
ก็ปรับเบาะนิดนึง จ้ะ เป็นผู้สตาร์ทกับคุณค่ะ ก็คือเอาเอากุญแจไว้ในตัวรถแล้วสตาร์ทกับนิ้วมือได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
กดปุ๊บปั๊บเครื่องยนต์ติดปั้ง โอ้โห
คันนี้พี่หมูหวานคันนี้ปี
คุณ
สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็เลขไมล์แค่
อ่ะ
ห้าหมื่น กว่าเท่านั้น
โอ
แล้วคิดดูใช้มาเนี่ยใช้น้อยมากปีหนึ่ง
้ ใช่ไหม
จริงๆนะคะ แล้วสภาพภายในคือสภาพดีมากๆ
โอ้ โอ้
ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะรุ่นย่อยก็คือจะเป็นตัว
ขออนุญาต
E นั่นเอง
โห ขออนุญาตเข้ามาดูข้างในคุณ
เป็นไงบ้างคะ
คือเราจะเห็นความลักษณะเด่นของนางก็คือตัวรถเนี่ยนะ แอร์จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ แอร์เขาจะเป็นแบบว่าแอร์ราวแบบความยาวแบบนี้เลย อ่า
คล้ายๆรถสปอร์ต
อ่าถูก รถสปอร์ตก็จะแบบแอร์เยอะขนาดนี้แหละเพราะเน้นความแบบเย็นสบายนั่งสบายหรูหรามาเห่า
หรูหรา
และตรงนี้เนี่ยนะเป็นดิจิตอลหมดคุณสัมพงสัมผัส เปิมระดับลมเห็นไหมเออได้ยินเสียงลมออกปะอ่ะแอร์เอออ่ะได้แล้วก็หน้าจอก็เป็นแบบสัมผัสด้วย touch screen
ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช้งานได้ดี
ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟความเย็นต่างๆนะคะ
ดูสิ
เหมือนรถใหม่เลย
ถูกคุณ ทุกอย่างคือเป๊ะปังอลังเวอร์นะ
แล้วภายในว่ากว้างแล้วนะคะ นี่ด้านหลังมาดูด้านหลัง
โอ้
ความเป็นห้าประตูของเขา ดูเก็บของได้ขนาดนี้ พี่จุ๊บจิ๊บเข้าไปนอนได้เลยนะ
พูดขนาดนี้จิ๊บต้องนอนแล้วนะ
<laughs> ชงไปขนาดนี้พี่จิ๊บบอกว่า
เออเออเออ
ถามพี่จิ๊บก่อน พี่จิ๊บจะลงไปไหวไหม
อ่า คือเอางี้เดี๋ยวจุ๊บจิ๊บกับหมูอะเราสามคนลองมานั่งกันสิเธอ
โอ้ยหนูว่าได้นะ
เธอ เธอลองนั่งสิ
ให้หนูไปอยู่ตรงไหนได้อะ
อ่ะจิ๊บอ่ะมา คือสามตัวร้อยค่ะคุณ ได้นะ
เหมือนอารมณ์แบบไปแคมป์เหมือนกันเนาะ
ไปแคมป์นี่ก็นั่งลึกไป
ลึกเกิน
นี่ก็นั่งลึกไป
แล้วคือนี่นอนลงไปได้เลย
เออนอนลงไปได้เลยนะคะ
ก็คือเขาเป็นห้าประตูที่แบบด้านหลังก็คือเก็บคงเก็บของอะไรเยอะแยะมากมายไปห่มด
เออ ใช คุณคือนางแบบโอ้ไหลเป็นเมตรมาเนี่ย
เกินเมตรแกว่าสองเมตรได้เลย
นะ เออสองเมตรได้เนาะโอ้คุณใหญ่มากดีมากที่ตอนนี้เราอยู่
รุ่นนี้สีขาวก็มีสีดำก็มีเพราะฉะนั้นใครชอบสีไหนทักมา
สีขาวก็มี อ่ะ พักก่อน
เดี๋ยวส่งรูปให้ดู
พักก่อนจองเลยแล้วเราจะให้สิทธิ์คุณเดี๋ยวนี้
ใช่แล้วค่ะ
ให้คุณสิทธิ์แบบเยอะเลย
คันนี้เป็นในตัวของรถอเนกประสงค์เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรถสปอร์ตไหม
อ่ะ
ความสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง
อ๋อ
หรูหราหรูหราหน่อย
โอเค อู้ คุณคุณผู้ชมค่ะคันนี้คือสุดปังอารังปังปุริเย
ถูกต้อง
อู้หู
บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมด้วย วัยรุ่นชอบมาก
รุ่นนี้
เพราะว่าตัว
อ่า
Civic โฉม ตัวเนี้ยไฟท้ายรูปตัว
จ้ะ
C เนี่ยก็คือเขาแบบปังเวอร์
ใช่ไหมได้ข่าวว่าคันนี้เป็นแบบห้าประตู
ใช่ค่ะ เป็นตัว เอฟ เค นั่นเอง
อ๋อเอฟเค
แล้วเรามีครบสี่ด้วยนะก็คือ
ไม่ใช่ เอฟซี เป็น เอฟ เค
เอฟ เค เป็นตัวห้าประตูแต่ถ้าเอฟ
โอเค
ซี จะเป็นตัวสี่ประตูอ่า
สี่ประตู ทีนี้รุ่นนี้ไฮไลท์ลักษณะของรุ่นนี้เป็นอย่างไรอย่างที่เราเห็นนะว่ามันเป็นแบบทรงสปอร์ตซีดานสุดหรูเลยมาพร้อมกับแม็กจากโรงงานเลยค่ะนี่
ใช่แล้ว
วู้
เขาเท่มากคันนี้คือขายความเท่เลยค่ะ
สวย ขายความขายความหล่อว่างั้น
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง
เดินมา
หนึ่งจุดห้าเทอร์โบแฮชแบ็ก
อ่ะ เหมือนตากล้องเลยเดินมาหล่อๆไม่มีตังค์ไม่เป็นไรแต่หล่อไว้ก่อนอ่านี่
รอๆไม่เป็นไรรอไว้ก่อน ตัวนี้ปีสองพันสิบแปดนะคะ
นี่อย่างนี้เลย เออ
บอกข้อมูลรถนิดนึงเผื่อใครสนใจเนาะคันนี้
ค่ะ เป็นไงคันนี้ บอกมานิดนึงค่ะยังไงบ้าง นี่นี่
เหมือนเลขไมล์จะแค่ สามหมื่น เองนะคะพี่หมูหวาน
หล่อ
และแน่นอนว่าเป็นรถ่บ้านค่ะพี่หมูหวาน
นี โอเคค่ะคันนี้คือสุดปังนะคุณเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันก่อนลูกแก้ว
เป็นไงบ้างข้างหน้าสปอร์ตไหมคะ
ขออนุญาตนั่งโอ้คุณทัชสกรีนเหมือนกันหมดนะเออมีไมค์คือชัดเจนบอกแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สามหมื่นห้าพัน
ฮะ
โลใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามหมื่นกว่าโล
ไม่มีย้อมไมค์แน่นอนค่ะคุณขา
รถบ้านพี่หมูหวานคันนี้สวยมาก
รถบ้านแน่นอนแล้วเป็นเป็นผู้หญิงขับ บอกนิดนึงว่าเป็นผู้หญิงขับ ผู้หญิงขับเขาค่อนจะค่อนข้างจะทนุถนอม หมายถึงผู้หญิงคนอื่นนะไม่ใช่หมายดิฉัน <laughs> ไม่ผู้หญิงเขาจะชอบขับรถแบบ สบายๆแล้วเข้าสู่ระยะตลอดเนาะเพราะอย่างที่คุณคุณทราบวันนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็ตรวจเช็คเองที่บ้านถูกไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราคือเราทำอะไรได้เราก็ต้องไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเขาดูให้ดังนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าคันนี้ต้องเข้าศูนย์บ่อยมากค่ะ
เป็นไงภายในสวยไหมคะ
มีอะไร ดี
เดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อยไหมความเป็นแฮชแบ็กก็ต้องแบบห้าประตูเนาะ
ป่ะดูข้างหลัง แฮชแบ็ก ถูก
ทรงเขาจะแบบ slope ตัดนิดนึงคันนี้นะคะนี่เท่มาก
เอ้า งั้นคันนี้ คันนี้พับเบาะได้เหรอ
พับได้
อุ้ยได้สิ
พับเบาะลงไปได้อีกนะคะ
พับเบาะหน่อยทีมงานเออพับเบาะลงไปได้เลยแต่ว่าความพิเศษของ Civic คันนี้คือคุณรู้ไหมนางลึกลงไปกว่าคันนู้นนะ
อ่า
ความแบบลึกใส่ของได้เยอะกว่านะเออเยอะกว่า เอช อาร์ วี นะคะลึกเลยแล้วอลงอะไหล่แม่ลงแม่แรงมีครบคุณนะคะเดี๋ยวเปิดโชว์นิดนึงอะจี๊บดึงดึงตรงสีดำอ่า นี่อ่าแม่แรงคือแบบยังไม่ได้ใช้งานเลย
ใช่เลยค่ะ
นี่ได้กลิ่นใหม่เลยนะ
โหนึกว่าอยู่ป้ายแดง
โอ้นึกว่าอยู่โชว์รูมป้ายแดง
สภาพสวยมากแล้วลูกค้าบอกว่าเลขไมล์น้อย
สวย ใหม่จริง
อ่ะเดี๋ยวให้มาดูสภาพรถน็อตเนิร์ดอะไรของเขาก็คือแบบสวยนะ
เออคุณ
สวยกริปนะ
ใช่ เวลาคุณจะดูรถมือสองนะ คุณคุณต้องดูว่าน็อตเน็ตนางเป็นยังไงด้วยนะ
แน่นอนว่าเวลาพี่มอดของเรารีวิวนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลงไหม
เอ่ยถึงพี่มอดเพราะเราอยู่สาขาหัวหินเนาะ
ค่ะ อาจ้ะ
พี่มอดเขาจะเปิดให้ดูหมดเลยค่ะ
ทุกซอกทุกมุม
ตากล้องเราตามถ่ายกันไม่ไหวมุดไม่ไหวอะบางที
เหนื่อย เนาะเออ คือพี่เราต้องการความแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเรียวเรียว
คือ เรียวใช่ ให้ลูกค้าได้เห็นเลย
เรียวค่ะอ่ะ
ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้โอเค
ได้มาดูเองเลย การันตีเลยค่ะมาค่ะ สวยทุกคันจริงๆสรุปว่าคันนี้
สรุปสรุปกันนะคะในตัวของในตัวของคันนี้ก็ราคา
อ่า
เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็
เจ็ดแสนห้าหมื่นห้า
ตัวหนึ่งจุดห้า
ถูกมาก
Turbo Hatchback
แฮชแบ็ก
โอเค
มีหลายสีคุณ ลืมบอก
ครบสี
มีครบสี สีขาวมี สีเทามี สีดำมีโอ้ยอยากได้อ่ะ
สีดำมีใช่แล้ว อ่ะ
ป้าป้าค่ะซื้อรถซีวิกให้สักคัน
เผื่อใครชอบสายแบบ
ยังไง
พ่อบ้านแม่บ้านบ้าง อันนี้ก็เป็นเป็นตัว
มีพ่อบ้านแม่บ้านเหรอ
ห้า ประตูเหมือนกันนะคะ เป็นตัว
อ่า
เอส ยู วี เหมือนกัน แต่ว่ารูปทรงของเขาเนี่ยจะพรีเมียม พรีเมียมแล้วก็มีความดูโตนิดนึงนี่จะเป็นคัน้นี้เลย
โอ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วพรีเมียม
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ดูรวยดูแพงขึ้นมาเลย
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตในตระกูล Honda เมื่อสมัยก่อนๆที่เรียกได้ว่าโหเปิดตัวปั๊บ ต้อง ซี อาร์ วี เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ตกรุ่น
ดังมาก ไม่เคยตกรุ่น
ลูกค้าก็หาเยอะมาก
หาเยอะยิ่งฝรั่งนะ ชอบมาก
ชอบมาก
เขาบอกว่า โอ้เยอะมันนั่งสบายเลย โอ้ เวลาเข้าโค้งนี่มันดีมากเลยนะ บอกอย่างนี้
ช่วงล่างมันดีจริงๆเลยอะไรประมาณนี้
ช่วงล่างมันก็จึกก็จึกดีมากเลย เขาบอกมาอย่างนี้
เขาบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่เขาประเทศอะไร
พี่จุ๊บจิ๊บบอกว่าเหมือนแขก
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวนะเราใส่ชุดกี่เผาอ่ะ คันนี้เป็นไงรุ่นอะไรปีอะไรไหนบอกท่านผู้ชมหน่อย
คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ อี นะคะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ค่ะ
เออโอ้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ
ใช่ ราคาค่าตัว
ถึงจะเป็น ปี สองพันสิบสาม แต่ไม่ไม่ได้เยอะนะ เออ
ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
หกแสนกว่าบาท
ใช่
โอ้โหคุณ
คือออกห้างอะแน่นอนว่า
หลักล้านนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นรถคันแรกที่ฉันเคยทดลองขับขี่ คันนี้เลย
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
ขับสบายมาก ข้างในค่อนข้างจะกว้างมาก ไม่เชื่อเดี๋ยวคุณท่านผู้ชม เข้าไปดูตามเข้ามาดูเลย เบาะเบิกคือนางดี เพราะว่าค่อนข้างจะแบบโอบกระชับลำตัวได้ดีนะคะตอนนี้น้องจิ๊บขึ้นไปนั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เธอได้ลองสตาร์ทรถกันดูนะคะว่าเสียงเครื่องยนต์เอ่ยภายในเอ่ยเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็เมื่อกี้พี่หมูหวานบอกไปใช่ไหมคะว่าเลขไมล์คันนี้น้อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกพัน กว่าเท่านั้นค่ะ
อ่ะ คุณอย่าตกใจนะ เพราะปี สองพันสิบสาม เนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อย เพราะว่าเอสยูวี
ไม่เยอะหรอก
อ่ะเขา
อืม
เน้นขับขี่ เน้นเดินทางไกล
จ้ะ ค่ะ
ด้านหลังกว้างไหมคะ
ด้านหลังกว้างมากเธอ ฉันเป็นคนสูง หนึ่งร้อยหก สิบแปด เธอดูสิ คือ
แล้วก็ใส่รองเท้าอีกหนึ่งเมตร
ขายาว คือสบายอ่ะ สีทรงสีสะพอดีเลย แล้วมีที่วางแก้วด้วยนะคะ
อ่า นั่งด้านหลังสามคนสบายๆ
ได้ แล้วทีนี้ด้านหลังเป็นไงบ้าง
ข้างหลังนู้นเหรอคะ ที่เก็บสัมภาระก็ถือว่า
ค่ะ
โอ้ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยคันนี้ เยอะ
เออวางของไม่ต้องแบบ เออ ลึกไป ไม่ตื้นไป ไม่ลึกไปนะ ดีมากนะ
แล้วก็แน่นอนว่าพับเบาะได้เหมือนกันสำหรับคันนี้นะคะ
นี่ค่ะ อ๋อมีม่าน มีม่าน
มีม่านบังเบิงอะไรเรียบร้อย
ม่านบังตา เออ เผื่อจะทำอะไร นอน นอน นอน
นอนนอนค่ะ
นอน ม่านบังตา <laughs> เออ สวยกริบคุณ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
เดี๋ยวนะ กับ เอช อาร์ วี กับ ซี อาร์ วี คือนางต่างกันนิดเดียวเองนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ๊ย ถ้าเป็นดิฉันมามาโชว์รูมคุณคือเลือกไม่ถูกนะ
เลือกไม่ถูกใช่ไหม
ตอนนี้เลือกไม่ถูกเลย คือสวยทั้งคู่
เอาเป็นว่าดูที่ว่าใครชอบดีไซน์แบบไหน
ค่ะ อืม
อย่างคันนี้เขาจะดูแบบโตๆหน่อยแต่ว่าในตัวเอช
เนาะ โตโต
อาร์ วี อาจจะมีความเป็นวัยรุ่นขึ้นมานิดนึง
วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอ่า
อันนี้แล้วแต่คนเลือก ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่ารถเรามีจำนวนจำกัดคุณ อย่ารีรออย่าชักช้านะคะ ชักช้าอยู่ใหญ่นะคะเราเพราะว่ารถมีจำกัดจริงๆ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะ หมดแล้วรถเก๋งนะคะ
ไป รถเก่งหมดแล้ว เออใช่
วันนี้แก้วมีกระบะมาให้อีกคันนึง
ไหนบอกมีถึงสองร้อย คันกระบะก็ต้องมี
เอาแน่นอนค่ะแน่นอน
ไป
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งแบบ โอ้โห สวยกริบมากกับสีแดงสดๆ รับตรุษจีนเลยค่ะคัน้นี้
วู รับตรุษจีนอ่าตรุษจีนแล้วมีรถไปไว้แม่เราหรือยังเอาเกี่ยวอะไรกับแม่วะ
ได้อยู่
ได้เหรอ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะมาด้วยชุดแต่ง
คันนี้
Black Edition เวอร์ชันสอง
เวอร์ชันสอง
เวอร์ชันสองด้วยเพราะว่าเขามีสีส้ม
สีใช่ไงปกติเห็นสีส้มไงนี่งงมากมีสีแดง
มีเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงที่สติกเกอร์แต่งเนี่ยคือเป็นเวอร์ชันสอง
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
คุณแล้วคือคันนี้ราคาอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะไปดูสเปครถกัน
คันนี้นะคะเป็นตัว Navara เอ็น พี สามร้อยสี่ ประตู เครื่องสองจุดห้า
อ่า
อีแอล
โอ้
ค่ะ ปี สองพันสิบเก้าเกียร์ออโต้ด้วย
โอ้โห โอ้
ไมล์หลักหมื่นราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
สุดปังไหมล่ะเออคุณคันนี้เนี่ยเขามีกล้องแบบว่า
รอบคัน
C View Around Monitor หรือว่ารอบคัน
ใช่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
C View Around Monitor
See View Around Monitor
Monitor อย่านะคะคือกล้องรอบคันนั่นเองอ่ะมีกล้องตรงหน้าโลโก้มีกล้องตรงกระจกมีกล้องด้านหลังมีหมดเลยคุณสุดปังคันนี้ซื้อไปคือหล่อเลย
yeah หล่อเลยค่ะไม่ต้องแต่งแล้ว
หลายคน หลายคนเดากันราคาว่าเป็นหลักล้าน
ใช่
บอกได้คำเดียวว่าไม่ถึง
ไม่ถึง
เมื่อกี้บอกราคายัง
บอกแล้ว
เท่าไหร่แล้วนะ
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ได้สี่ประตูนะ
โอ้ยรอช้าอยู่ไกลไปดูข้างในกันเลย
เกียร์ออโต้ ไม่หลักหมื่นด้วย
โอ้ยมันจะเวอร์ไปแล้วไม่หลักหมื่นแล้วแค่หกแสนฝ่ามันถูกมากดู <laughs> หนา
พี่จุ๊บจิ๊บจะขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ว่ามัน
ขึ้นได้เพราะอะไรเขามีบันไดข้างค่ะ
แล้วที่สำคัญนะ ลูกแก้วคันนี้เป็นรถสำหรับแบบว่าสาวๆขับได้ เนื่องจากว่าเป็นแบบออโต้
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่า ดิฉันเคยขับกระบะไปเที่ยวเชียงใหม่จากหัวหินนะ แล้วเป็นออโต้นางฟินมาก ขับสบาย
นี่
นี่
อ่ะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อน
เน่ ให้ดูเลขไมล์ก่อนอันดับแรก
นี่เลย
เท่าไหร่ห้าหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นเจ็ดสิบสองกิโลเมตร
ห้าหมื่นเจ็ดสองกิโลไม่มีย้อมแมวสักตัวเดียวเลยคุณ
แล้วปี
อ๋อ
สองพันสิบเก้า แล้วตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วตกเฉลี่ยใช้ประมาณปีละไม่ถึง สองหมื่น โล
โอ้ยนางใช้น้อยนะ
น้อย
คือปังมากคันนี้กล้องเกลื้องคือดี เราเราให้ดูกล้องไหม
ได้เลยได้เลยค่ะ
ไหนไหนกดตรงไหนนะให้ดูกล้องนิดนึง
ต้องเข้าเกียร์ถอยก่อน
อ๋อเหรอไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรงั้น
พอไหมล่ะ
เอาเหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรกได้เลย พี่จุ๊บจิ๊บเข้าได้เลยค่ะ
เข้าเกียร์อาร์
อ่า
แล้วไงต่อแล้วนางก็จะขึ้นเลยใช่ไหมเราต้องเหยียบไว้เนาะอ่า
ใช่ใช่ เหยียบเบรกไว้ค่ะ
คุณคือชัดเจนนี่คือตัวรถเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
หน้าซ้ายขวาหน้าหลังเห็นหมดอ๋อนะคะสุดปังค่ะใครอยากได้ต้องรีบแล้วมีกี่คันรุ่นนี้
สุดปังเลยค่ะ รุ่นนี้มีสองค่ะ
มีสองคันสีเดียวกันไหม
คนละสี
คนละสีนะคะท่านผู้ชม
แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากได้สีแบบสีในดวงใจสีตามโฉลกอะไรเงี้ยออเดอร์ได้
อ่ะ ยังไงอ่ะ
ก็สามารถทักมาหาเราได้ก่อน
โอ้ยคุณ
ทักมาหาเราได้ก่อนเลย
ใช่ไหมไม่คือสงสัยว่าคือนางมีบันไดข้างเล่นแบบ
ให้หนูดูอะไร อ๋อ
เล่นสีส้มอะไรคือแบบแมทช์กันไปหมดเลยแล้วมันเป็นตัวที่สวยจริงๆเห็นมาเมื่อกี้ขับเข้ามาในโชว์รูมคือเตะตาลางการเวอร์
เตะตา แล้วเมื่อกี้คืออยู่ตรงให้ออเดอร์รถ
อ่ะ
แล้วก็ไปที่ชุดแต่ง
เออ ยังไง
หนูก็งงๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
หนูจะกลับเข้ามาขายของ
คุณลูกค้าเขาก็จะดูทั่วๆไปอ่ะ
เดี๋ยวหนูขอขายของก่อนละกัน
ยังไงต่อคันนี้
ได้ไหมคะพี่หมูหวาน
ขายมาเท่าไหร่เคาะราคา
ฮะ ไม่ใช่ หนูหมายถึงหนูจะขายรถทั้งร้านเลยอะแต่คันนี้หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทแล้วกันค่ะ
ขา อ๋อเหรอ อ่ะโอเคต่อ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ลูกค้าดูอยู่บอกว่าเตรียมกันหรือเปล่าเปล่า
คือฉันกำลัง ไม่ฉันกำลังสะพรึงกับรถคันนี้โยว่านางราคาถูกแล้วมันดีนึกว่าล้านกว่าอ่ะยังไงต่อไป
อ่ะ ก็จะบอกว่าถ้าใครอยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษแบบว่าขอออเดอร์เลยอยากได้รุ่นนี้ปีนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า เออ
เลขไมล์เท่านี้เลย ถามว่าออเดอร์กับร้านเราได้ไหมออเดอร์ได้เลยค่ะ
อ่า เอาเหรอ
ใช่
จริงป่ะ
เผื่อสมมุติว่าวันหนึ่งพี่จุ๊บจิ๊บอยากจะได้ซีวิคคันนี้
เออ
แต่ว่าอยากได้สีดำ
สีดำ
อยากได้อยากได้ปี สิบเก้าคือออเดอร์มาเลยเดี๋ยวเราหาให้
เออ จริงเหรอ ซื้อสั่งได้ตามสั่งเหรอ
ได้
บอลรถบ้านหรือร้านอาหารตามสั่ง
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคุณ <laughs> ลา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 ออเดอร์ลาลาลา
ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ไอ้ทางบ้านอยากให้ลูกแก้วทำนะ
ลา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 อ่าได้อยู่ค่ะ
ออเดอร์มาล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 าเรามีทุกคันลาลา เออ ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เซลล์เราจะไม่เหมือนเราแบบนี้เซลล์จะเป็นคนดี
ใช่
ที่ยืนตรงนี้ไม่มีใครคนดี
อะค่ะ
โอเค น้องแก้วทิ้งท้ายไว้นิดนึง สนใจบอยรถบ้านอะไรยังไงคะ
สามารถทักเข้ามาได้เลยเรามีหลายช่องทางมากเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านหน้า
อ่ะ จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร
ได้
Facebook นะคะ หรือว่า ไลน์ แอดเดี๋ยวเด้งเลยด้านหน้าตึ้งตึ้งตึ้งตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่านะคะเดี๋ยว
แต่ก็ว่าถามแล้วยัง จะเด้งปะ
คนตัดต่อก็งงๆนิดนึงได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเด้งให้ อ่ะ เดี๋ยวมี
ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
เออ
ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อ่ะ
กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ
มีกี่ช่อง
มีช่องเดียวค่ะ
มี TikTok ด้วยไหม
มี TikTok ด้วย
อ่ะ TikTok ด้วยอ่า
Facebook ด้วย คือมีทุกช่องทางเลย
Facebook ด้วย มีทุกช่องทางคุณมาช่องไหนก็ได้นะ เรารอรับทุกช่อง ช่องสามใช่ไหม
ได้ค่ะ
รับยาช่องสาม
ค่ะ เชิญ
<laughs> โอเค วันนี้พวกเราสามคนค่ะ
เชิญเลย
ไปก่อนเนาะ
ไปก่อนค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะโอกาสหน้านะคะยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ ที่บอยรถบ้านอยากได้รถสวยคุณภาพดี การันตีประสบการณ์กว่า ยี่สิบสาม ปี รถกว่า สองร้อย คัน ต้องบอยรถบ้านเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ